ก็คือว่าที่พ่อบอกว่าไม่กล้าเล่าให้น้องเนยฟังก่อนที่น้องเนยจะมาช่วยเนี่ย มันมีอะไรที่เคยเจอ ผีหลอกอะพูดง่ายๆจริงเหรอ
วิญญาณตามครับ ครับ
เอาละ
ตอนนั้นปู่
นี่พ่อเคยเล่าให้ฟังยัง
ไม่ค่ะ
ยังเลยน้องเนยจะฟังเป็นครั้งแรกนะ <laughs> เอาแล้ว เชิญเชิญครับ
ปู่ของน้องเนยอ่ะเขาหัดให้ผมเผาเหมือนกันเหมือนผมหัดลูกให้เผาเนี่ย
อ่าฮะ
ทีนี้ตอนนั้นปู่เขาเลี้ยงงัวอยู่
อืม
ผมก็ปู่เขาทำพิธีอื่นเสร็จหมดแล้วครับอยู่ในเตาศพอยู่ในเตาผมกำลังนั่งเฝ้าอยู่จะให้ศพหมด
อืม
นั่งเฝ้าอยู่แล้วปู่เขากลับไป เลี้ยงงัวไปดูงัวปล่อยงัวกินน้ำที่บ้าน
อืม
ผมก็ เผาไปได้สักพักใกล้จะหมดแล้วล่ะพอหมดแล้วประมาณสัก4 โมงกว่ามั้งศพหมดแล้วอะ ผมก็ยังไม่ได้คาถาที่ว่าวิธีปิดเมรุอ่ะปู่เขายังผมยังท่องไม่ได้เขายังไม่ได้ให้เลย
อืม
ครับก็เผามาตั้งนานแล้วแต่เขายังไม่ได้ให้บทนี้ เขาอาจจะดูเราก่อนมั้งว่าเราทำได้เปล่าจะทำจริงไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาจะค่อยๆให้ครับเขาไม่ได้ให้ทีเดียว
อืม
ผมก็ยังไม่ได้ปู่เขายังไม่ได้บอกว่า
แปลว่าเรายังไม่ได้ท่อง
ครับคาถาปิดเมรุว่าไง
ไอ้ คาถาอันนี้
ครับ
ที่จะป้องกันตัวตรงนี้เอาละตอนนี้ไฟก็เกือบหมดแล้ว
ครับ หมดแล้วหมดแล้วผมก็กลับโทรหาพ่อพ่อหมดแล้ว ปิดเมรุปิดเมรุเลยอ้าวปิดง่ายพ่อยังไม่ให้คาถาผมเลย <laughs> เขาบอกก็เอาธูปไว้ข้างหลังอ่ะเดินไปโยนธูปไปทางหนึ่งแล้วคนไปทางหนึ่ง ผมก็ทำตามที่เขาบอกอะครับ
แต่ไม่ได้ท่องมนต์
ไม่ได้ท่องอะไรเลย
อืมเออ
<laughs> พอขี่รถกลับ กลิ่นมันก็ติดผมขับมอไซค์ครับตอนนั้นนะ
อืม
ผมก็ติดเสื้อผ้าผม ผมก็นึกเอ๊ะทำไมเราขี่รถไปข้างหน้าแล้วกลิ่นมันจะเราจะได้กลิ่นได้ไงปกติกลิ่นต้องไปข้างหลังนะครับขับมอไซค์อ่ะ
อืม
ทีนี้กลิ่นมันอยู่ข้างหน้าไปไปไปมันก็กลิ่นก็อยู่ข้างหน้ามันไม่หายเหม็นนะครับมันจะเหม็นอะไรอ่ะมันแล้วพอไปถึงแยกขับไปถึงแยกปุ๊บก็กลิ่นมันหาย ตายแล้วผมนึกตายนี่กูโดนตามนี่ว่า
เออ เหรอ
ครับ
อ๋อคือกลิ่นนี้พอไปถึงแยก
พอถึงแยกลักษณะเป็นทางสามแพร่งครับ เขาตามเราไม่ถูกแล้ว
อืม
เหมือนตอนเวลาเราไปรับศพ
เออ
ตามเราไม่ถูก
ตอนเวลาเราไปรับศพกลับมาที่วัดใช่ไหมคะเราต้องซื้อทางเพื่อบอกให้วิญญาณกลับมามาให้ถูกอะค่ะแต่เนี้ยเหมือนราคากลับอะเหมือนเนี้ยเหมือนเรามาแล้วเราไม่ได้บอกเขาอะว่าเราต้องเลี้ยวไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาเลยตามไม่ถูก
เออ
อาจจะเป็นเหมือนกันทุกที่เวลาเขาจะรับศพกลับมาจะมีโยน ใบเงินใบทองเพื่อซื้อทางขอซื้อทาง
ขอซื้อทางหมายความขอซื้อทางให้เราหรือว่าขอซื้อทางให้
ซื้อทางให้คนเสียชีวิตอะค่ะ
ให้คนเสียชีวิต
อ่าค่ะ
ให้วิญญาณเขา
ค่ะให้ตามมาถูกเนี่ยค่ะ
ครับ
พ่อเชื่อว่าวิญญาณมีจริงใช่ไหมฮะ
เชื่อครับ
เออเป็นคำถามที่มันควรจะต้องเชื่ออยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เนยเชื่อไหม
เชื่อค่ะ
เหรอครับเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นค่ะแต่ว่า
เคยรู้สึกอะไรไหม
เคยมีที่บ้านนะคะได้ยิน
ได้ยินอะไร
ก็วันนั้นไปจะไปรับศพคือที่บ้านหนูจะมีรถตู้ไว้รับศพเวลาเจ้าภาพเขาอยากได้ให้ไปส่งศพเนี่ยค่ะ ก็เตรียมตัวแล้วเห็นพ่อเดินไปที่รถ
อืม
แล้วหนูก็เลยเดินไปที่รถแล้วก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูรถ ก็เลยคิดว่าพ่ออยู่บนรถแล้วก็เลยบอกพ่อว่าพ่อจะไปเลยหรือเปล่าเงี้ยก็ตะโกนคุย สักพักนึงไม่เห็นพ่อตอบเลยมองเข้าไปในรถไม่มีคนอยู่ที่รถค่ะ
อ้าว
แล้วพ่อกำลังเดินตามมาข้างหลัง
แต่เสียงปิดประตูนะ
ค่ะเสียงเปิดประตูรถ
ปิดไปแล้ว
ค่ะ
โอ้ยเยอะ
แล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่บ้านห้องที่บ้านจะมีห้องน้ำสองห้องห้องน้ำในบ้านกับข้างนอกแล้ว วันนั้นวันพระจะไปทำบุญ ตอนนั้นหนูยังไม่เป็นสัปเหร่อนะคะ
อืม
จะไปทำบุญแล้วก็คืออาบน้ำเตรียมตัวแล้ว ก็ พักหนึ่งได้ยินเสียงคนอาบน้ำหนูก็ไม่ได้อะไรก็คิดว่าพ่ออาบน้ำอยู่บอกพอกลับมาแต่งตัวแม่ทำไมพ่อเข้าห้องน้ำนานจังทำไมพ่อยังไม่ออก แม่บอกพ่ออยู่ที่ไหนพ่อไปเก็บกระดูกตั้งแต่เช้ามืดอ้าวแล้วใครอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
เสียงอาบน้ำ
ค่ะก็คือห้องน้ำข้างนอกจะเป็นพ่อใช้คนเดียวไงค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็คือใครอาบน้ำอยู่ข้างนอก
ละครับอันนี้คือสำหรับท่านที่ถกเถียงกันมาโดยตลอดนะฮะว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่นี่เราเป็นการยืนยันจากผู้ที่ทำงานใกล้กับศพ
มีครับมีแน่
มีแน่นะฮะ
มีแน่มีแน่
วิญญาณมีจริงแน่นอน
ครับ มีแน่
ผีมีจริง เห็นบอกชีวิตก็ดีขึ้นตอนนี้มีเงินเก็บแล้ว
ค่ะมีค่ะ <laughs> มีค่ะตอนทำงานประจำค่ะเพราะเหมือนตอนทำงานประจำมันเราต้องกินต้องใช้ตลอดเวลาค่ะเช้ามาออกมาแล้วต้องมาซื้อข้าวกิน
อะไร
แบบเช้ากลางวันตอนเย็นอีกเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนที่ต้อง
อืม
เข้าไปปาร์ตี้สังสรรค์ต้องพบปะอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาทำงานตรงนี้มันจากที่เคยเที่ยวเยอะๆมันก็ลดลงแล้วก็กินอยู่บ้านเงี้ยค่ะมันไม่ต้องใช้ฟุ่มเฟือย
เออ
ค่ะ
อืมค่ารถค่าลาก็ไม่ก็น้อยลง
ค่ะ
ในการเดินทางอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีเงินเก็บ เห็นบอกมีแฟนยังตอนนี้
มีค่ะมีรู้ใจอยู่มีคนรู้ใจอยู่
มีคนรู้ใจอยู่ กำลังจะถามต่อไปว่าพ่อบอกว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ บอกว่าคนที่จะมาจีบน้องเนย จะมาเป็นเขยเนี่ย ลูกเขยในบ้านเนี่ยต้องเป็นสัปเหร่อด้วย ใช่ป่ะ
เดี๋ยวให้เขามาช่วยครับเขาต้องมาช่วยครับ
อ้าว ก็นี่ไง
ต้องพึ่งพาได้พึ่งพาได้ค่ะ
ใช่ไหม อะไรนะ
แบบต้องพึ่งพาได้เพราะว่า
ต้องพึ่ง
บางทีอะไปวัดบางทีพอเตาเผาใช่ไหมคะวันที่ไปเก็บกระดูกอะ มันดึงออกไม่ได้มันยากที่จะดึงออกอะค่ะเหมือนมันหนักเพราะว่าน้ำมันมันแห้งมันดึงออกไม่ไหวก็ต้องมีคนมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางทีแบบเผื่อพ่อเขาไม่อยู่เงี้ยแล้วหนูต้องทำคนเดียวอะ
อืม
เขาจะกังวลว่าหนูจะทำไม่ได้
อ่าโอเค
ครับมีบางที่ดึงไม่ออกครับ
ก็เลยคิดว่าจะต้องให้
อ่า
แฟนเขา
<laughs> ไม่รู้ครับเขาจะหาใครผมไม่รู้ครับผมปล่อยเขา
มา <laughs> ก็ใช่ไงแต่ว่าหมายความว่าก็อยากจะให้เขามาช่วยลูกสาวเราด้วยใช่ไหม